มาบัดนี้ เอากับข้าวให้คุณตาก่อนนะ คุณตายังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจัดของก่อน วันนี้มีของหวานพร้อมเด้ให้คุณตา แล้วก็กาแฟนะคะ ทูโทน แล้วก็ซาลาเปา แล้วก็ไข่พะโล้นะคะ ซาลาเปาและไข่พะโล้ ตัวกินข้าวยังนี่
กินแล้วค่ะ
กินแล้วบ่ กินกับหยัง
แจ่วปลานี่เด้
แจ่วปลาพ่อเพิ่นบ่กินเหรอ เพิ่นบ่กินแจ่วปลา พยานก้าง เคยเว้าให้ฟังอยู่ แต่ว่าตัวเอาข้าวมาให้เพิ่นหน่อยเด้อ หมายถึงเอาข้าวเหนียวอะ เพราะว่ามื้อนี้เอื้อยบ่ได้หุงข้าวมื้อนี้นะ โอ้ย มาคุณตากินข้าวเนาะ
ครับผม
มันตอนเช้าเนี่ยหนูมีซาลาเปากับ
อ๋อ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูได้มีซาลาเปากับ เขาเอิ้นหยังก็ไข่พะโล้ คุณตาสิกินหยังก่อน หรือว่ากินสองอย่างเลยบ่ แล้วก็มีของหวานด้วย แล้วก็มีกาแฟนะคะคุณตา โอ้ย คุณตาเอ้ย ใส่กับข้าวมื้อนี้ เมื่อคืนนี่กินเบิดแล้วบ่
ครับ อาจารย์
โอ้ อันนี้เอาไปให้หมาแมวเลยนี่ดาเอ้ยนี่
มา เอาไปล้างให้เรากัน
เออ ไป
เราขึ้นมาเด้อ
เออ ขึ้นมาเลยเพิ่นว่า คุณตานี่สิกินจะได้ก่อนเนาะ
กาแฟก่อนกิน
กาแฟ จะกินกาแฟก่อน
ครับ
วันนี้หนูมีของหวานเด้อ อ่ะ กินกาแฟก่อนสัน เออ อ่ะ จับก่อนคุณตา จับ อ่ะ กินเลย มา นี่จับ เออ มา หนูวนๆ ให้ก่อน วนๆ ได้บ่ วนเองได้บ่ นี่เห็นไหม เออ นี่ เอา กินเลย แล้วสิกินข้าวบ่ หรือว่าสิกินซาลาเปาก่อน เอาซาลาเปาก่อนนะ ถ้างั้น วางก่อน วางก่อนสิ เนี่ย ของหวานเนี่ยไว้ทีหลังเนาะคุณตาฉันเนาะ
ครับ ครับ
เออ ใส่อันนี้ไว้นะคะ เอากินซาลาเปาก่อนสัน ที่เที่ยงคุณตาก็จะกินไข่พะโล้ วางไว้เลย เมื่อคืนนี้ก็เอาซอสมาเพิ่มให้ คุณตาจับค่ะ อ่ะ อันนี้ซาลาเปานะคุณตาเคยกินบ่ซาลาเปา จับ เอ้ย แน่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  ตีมันก็น่ากินแล้วเนี่ยก็ได้
ตีกันนะ
มันจะไม่ใส่หมูไข่เค็มนะคะคุณตา อันนี้ย่างนี่เอา ไอ้น้องน้อย นี่เด้อนี่ จับไปเด้อ อันน้ำเจ้านี่ เดี๋ยวสิล่มเด้
ครับ
เอาไว้นี่เนาะ อันนี้ไข่พะโล้เนี่ยไว้ให้เพิ่นตอนเที่ยง ไปกินตอนเที่ยงบอกจะน้อยเพิ่นก็จะกินไหม
อืม
ลองดู ค่อยๆกิน แซ่บได้นี่เนาะ
อืม
ปีกิน ใส่มันงมๆเบิ่งค่ะคุณตางมมันจะมีใส่มันเด้อผสม บัดนี้กินอันนี้ก่อนแล้วก็ใส่มันในบาด โอ้ย
ปวดขาเหรอ
ปวดขาและเฒ่าแล้ว ก็เชิญคุณตาซ้ำนั่นเฮาซ้ำนี่ก็ยัง ปวดแขนปวดขาอยู่
แขนปวดขาอยู่
กินแล้วก็แซ่บแล้วบาดนี้เนาะคุณตาเนาะ นี่อิ่มแล้วก็เศร้าเนี่ยเฮ้ย <laughs> นะ ค่อยๆกินค่ะคุณตา ซาลาเปาวันนี้หนูไปเซเว่นมานะคะ เข้าเซเว่นมาแล้วก็แวะซื้อกาแฟนะคะ ไปกินบอกกะกัดกินเลยก็ได้ค่ะคุณตาเอาที่สะดวก
ครับ
กินให้แซ่บๆ ตอนแรกสิกินยังเนาะคุณตาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมากับแมวทะเลาะกันแล้ว หยุดน้องแมวหยุด หยุดแกกินแล้วเมื่อกี้เราแกกินแล้วให้อาหารแกเรียบร้อยแล้วนะ ให้อาหารเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แกอย่าดื้อนะเดี๋ยวมันกินยังเนาะบัดนี้ ง่วงกินเอ่ะ ใส่มันนะคุณตาเอ้ยกินค่อยกินเอ่ะ คุณตาฟังเสียงหนูแล้วคิดว่าหนูอายุเท่าไหร่
<laughs> จักแล้วผมก็บ่จักเลยอาจารย์
ฮะ จักบ่
บอก40นี่แหล้ว
โอ้หูจักอีกฟังเสียงอะลัง40เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
คิดว่าหนูเนี่ยเป็นคนหน้าตาในใดบ่เกี่ยวเนาะคุณตา
ครับ
เกี่ยวแต่ว่าจิตใจเนาะ
ครับ
เออค่ะ
อิ่มแล้วอาจารย์
อิ่มจ้ะ
ครับ
อิ่มแล้วเก็บไว้ก่อนเนาะหรือว่าบ่มักของในนี่บ่จังใด ฮะคุณตา บ่มักบ่
มักอยู่อาจารย์เนี่ย
มักอยู่แต่อิ่มคืออิ่มแล้วแท้มื้อนี้ปกติกินหลายหลายนะ ปกติคุณตากินหลายหลายนะคะเอาใส่ไว้ ใส่ไว้หรือว่าจะให้แมวเลยบ่
บ่ครับ
บ่เนาะบ่ให้แมวเนาะให้เก็บไว้กินนะคะ
ครับ
เหลือแต่ใส่เพิ่นว่าคุณตาไปกินตอนเที่ยงค่ะบัดนี้ ของหวานกินได้บ่คะเมื่อหลังตัดหลังเนาะเพราะว่านี่การน้ำ
ครับครับ
กาแฟน้ำก็หวานอยู่แล้วนะคะ กินให้อิ่มให้แซ่บนะคะคุณตา กาแฟรสชาติโอเคเลย ร้านนี้แซ่บ ปกติคุณตาได้กินกาแฟบ่นี่ บ่ค่อยได้กินบ่
ครับ
ของแซ่บอ่ะกินนะคะคุณตา แซ่บหลาย กินแล้วก็นอนบ่บาดนี่มีแห้งบ่บ่ส่ง จะได้มื้อนี้นะมีแห้งหลายบ่มื้อนี้ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะ
ครับ
สายๆแล้วนะคะ คุณตาอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูก็ขออนุญาตเด้อบัดนี้คุณตาเด้อ
ครับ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 
ให้คุณตาอยู่ดีไม่แห้งได้
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คือกันเลยอยู่ดีเมียคือกันอาจารย์
ค่ะ หนูก็ บ่มาก็คิดว่าคุณตาหิวข้าวกินข้าวกับหยังน้อหนูก็ได้ หนูมาหนูก็ ย้อน อยากเบิ่งคุณตานำหั้นแหละเอ้อเคยมาเนาะตาเนาะ
ครับ
ไป หนูไปก็ได้อค่ะ อ่ะไปเลยลงลง พี่เลิกได้น้องหมาเจ้านี่เอ้ยเนาะ คักแต่แท้ ตอนนี้ก็อิ่มน้องหมา น้องแมวอิ่มหมดแล้วนะคะ อิ่มหมดแล้ว อิ่มหมดแล้วก็พากันนอนละบาดเนาะ
นอน
นอนแซ่บล่ะใส่น้องหมาตัวนั้นอิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อุ้ยมันกินจนหมดจริงๆเฮ้ยมันกินหมดเลย กินเลยลูก
แม่ที่สั่งก็ติดผมมาดาม
ใส่ไปบุกป่ามาทางใดนอบาด
ใบมะขาม
เออสร้างมันดอก บุกไปบุกมาไปคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ